ตำรวจชุดปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่า CCIB เมื่อวานนี้นะคะมีการนำเจ้าที่พร้อมกับหมายศาลเข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียมหรูกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะ นี่เป็นวินาทีนะคะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด CCIB หรือว่าตำรวจชุดปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีร่วมกับตำรวจโรงพักคอหงส์ค่ะเข้าไปบุกค้นคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองหาดใหญ่นะคะ โดยได้มีการนำหมายค้นของศาลแขวง songkhla ค่ะเข้าไปตรวจค้นห้องพักบริเวณชั้น 10 ของคอนโดมิเนียมดังกล่าวนะคะโดยชื่อว่านภาลัยคอนโดซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนราชยินดีกลางเมืองหาดใหญ่เนื่องจากเจ้าที่สืบทราบค่ะว่าสถานที่ดังกล่าวนะคะที่เป็นห้องคอนโดมิเนียมถูกใช้เป็นที่ตั้งของเว็บพนันออนไลน์ชื่อว่าเว็บไซต์ยูโร 97 ซึ่งพบว่าเป็นเว็บเดิมพันกีฬาอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็มีการเปิดให้เล่นการพนันออนไลน์เช่น slot machine ฟุตบอลบาคาร่าและก็หวยออนไลน์ โดยเจ้าที่หลายสิบนายนะคะได้เข้าไปปูพรมตรวจค้นห้องพักบริเวณชั้น 10 ของคอนโดมิเนียมดังกล่าวแบบเรียงหน้ากระดานทั้งหมด 12 ห้องค่ะเริ่มตั้งแต่ห้องหมายเลข 1001 ถึง 1012 และปรากฏว่านะคะก็พบว่ามีจำนวน 6 ห้องนะคะที่เจ้าที่พบพนักงานที่ทำหน้าที่เป็น call center กำลังให้บริการลูกค้าอยู่ประกอบด้วยห้องหมายเลข 1001 หมายเลข 1002 หมายเลข 1003 หมายเลข 1006 และหมายเลข 1008 โดยพบว่ามีทั้งนะคะบุคคลที่ทำหน้าที่ติดต่อลูกค้าชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวรวมไปถึงนะคะยังมีผู้ที่คอยตอบปัญหาให้กับลูกค้าที่มีการแอดเข้ามาเล่นพนันในระบบ โดยจากการเข้าตรวจค้นนะคะเจ้าที่บอกว่ามีการพบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะนับ 10 ชุดรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัวนะคะบุคคลที่อยู่ในห้องพักได้ทั้งสิ้น 17 คนโดยพบว่าเป็นชาย 9 คนหญิง 8 คนค่ะพร้อมด้วยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อีกจำนวนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ 24 จอ CPU นะคะ 10 ตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ต 5 ตัวแล้วก็โน้ตบุ๊ก 7 เครื่องนอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่ามีอีก 3 คนที่ทำหน้าที่เปิดบัญชีให้กับประชาชนเนี่ยเข้ามาเล่นพนันออนไลน์เจ้าหน้าที่จึงได้มีการควบคุมตัวทั้งหมดไปสอบสวนต่อนะคะที่โรงพักคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ โดยจากการสอบสวนนะคะเจ้าที่บอกว่าได้มีการสอบถามถึงลักษณะของการชักชวนให้ประชาชนนะคะหรือว่าคนที่อยากจะเล่นพนันออนไลน์เนี่ยนะคะมีการแจ้งข่าวผ่านทางแฟนเพจ Facebook ต่างๆนะคะแล้วก็มีการแชร์ข้อมูลข่าวสารกันไป ว่ามีการเปิดให้เป็นลักษณะของเว็บพนันออนไลน์ จากนั้นเนี่ยก็จะมีประชาชนหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยแอดเข้ามาในระบบค่ะ โดยได้มีการเปิดให้โอนเงินเข้ามาในระบบนะคะ ตั้งแต่ 50 บาท 100 200 บาทก็แล้วแต่ว่ากำลังของคนที่จะโอนเข้ามา โดยการจับกุมในครั้งนี้ค่ะ เจ้าที่บอกว่านะคะได้มีการ เริ่มต้นจากการที่มีคนแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาในระบบของทางเจ้าที่ค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปลอมตัวนะคะเข้าไปในการที่จะแอดเข้าระบบนะคะ โดยสมัครเป็นบุคคลเพื่อเล่นในระบบของเว็บพนันออนไลน์นั่นแหละค่ะ จนรู้นะคะเรื่องของการโอนเงินเข้าระบบ รวมไปถึงขั้นตอนข้อมูลต่างๆนะคะ จนนำไปสู่การสืบทราบว่าเส้นทางการเงินของการโอนเข้าระบบนะคะ โอนไปที่ไหนอย่างไร และที่สำคัญก็คือเรื่องของการตรวจสอบ IP อินเทอร์เน็ตที่มีการใช้ในการติดตั้งนะคะสำหรับเป็นจุดที่ทำงานของประชาชนคนกลุ่มนี้จนทราบว่าเว็บดังกล่าวนะคะที่ได้มีการเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการหลอกลวงเนี่ยโดยการโฆษณาประชาสัมพันธ์ตั้งอยู่ที่คอนโดมิเนียมดังกล่าวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยทางเจ้าที่นะคะก็มีการนำตัวผู้ต้องหานะคะที่เป็นพนักงานนะคะในคอนโดทั้ง 17 คน โดยเป็นชาย 9 คนหญิง 8 คนเนี่ยพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานนะคะ มาแถลงข่าวที่โรงพักหาดใหญ่ โดยเบื้องต้นก็ได้มีการแจ้งข้อหาจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ ช่วยประกาศโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นนะคะ หรือว่าเข้าพนันทั้ง slot machine ฟุตบอลบาคาร่าและก็หวยออนไลน์ ในการเล่นครั้งนี้ซึ่งไม่ได้อนุญาต โดยเจ้าที่บอกว่าจะมีการสอบสวนขยายผลนะคะ ไปถึงกลุ่มบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง รวมถึงเครือข่ายเว็บพนันนี้ทั้งหมด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเนื่องจากทราบว่าในแต่ละเดือนนะคะจะมีเงินหมุนเวียนในระบบเนี่ยสำหรับการโอนเงินเข้ามาเล่นในเว็บพนันครั้งนี้นี่นะคะ เป็นจำนวนเงินนับร้อยล้านบาทค่ะ